ณ ดินแดนอันห่างไกล ป่าแปซิฟิกอันกว้างใหญ่แผ่ขยายสุดลูกหูลูกตา เป็นป่าที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่าง เพราะตำนานเล่าขานถึงอสุรกายเฝ้าสมบัติ และพลังลี้ลับที่ครอบงำทุกชีวิตที่กล้าท้าทาย ว่ากันว่า ณ ใจกลางป่ามีถ้ำหัวกะโหลก ซ่อนสมบัติล้ำค่าที่ยังไม่เคยมีมนุษย์ใดได้สัมผัส และนี่คือเรื่องราวของชายสองคน ผู้ท้าทายตำนานนั้น ดานัน นักล่าสมบัติผู้ชาญฉลาด มากด้วยประสบการณ์และไม่โลภ แต่ต้องการพิสูจน์ความจริงที่โลกไม่กล้าเชื่อ วายุ คู่หูผู้แม่นปืน แม้จะหวาดระแวงในสิ่งลี้ลับ แต่ไม่มีอะไรสั่นคลอนศรัทธาที่เขามีต่อเพื่อนรักได้ ทั้งคู่เริ่มต้นจากแผนที่เก่าแก่ มุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าแปซิฟิก โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่เกินกว่าจินตนาการ ระหว่างที่เดินฝ่าหมู่ไม้หนาทึบ เสียงคำรามกึกก้องสะท้อนทั่วป่า ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านราวกับเตือนภัย และเงาดำเคลื่อนไหว มนุษย์หมาป่าร้ายปรากฏตัว มาแล้ว มันมาแล้ว ระวังตัวไว้ ดานัน วายุยิงกระสุนเงินใส่พวกมัน ดานันใช้มีดเงินฟาดฟันอย่างแม่นยำ แต่มนุษย์หมาป่าก็โถมเข้าไม่หยุด ข้าใกล้หมดกระสุนแล้ว ทันใดนั้น ดานันควักยันต์โบราณ จริงด้วย เรามีคาถาจากผ้ายันต์วิเศษ ดานันกล่าว สวดคาถาเพื่อขับไล่พลังมืด เหล่าหมาป่ากรีดร้องก่อนสลายหายไป และแล้วทั้งสองก็มาถึงถ้ำหัวกะโหลก ปากถ้ำดูราวกับขากรรไกรของปีศาจ พื้นถ้ำเต็มไปด้วยซากกะโหลกและกลิ่นคาวเลือด ข้ามีลางไม่ดีเลย ดานัน
พวกเจ้าคิดจะช่วงชิงสมบัติในป่านี้ไปงั้นเหรอ
มันคือกอริลลายักษ์ สูงดั่งต้นไม้ใหญ่ ขนดำสนิท ดวงตาสีทองจ้องลึกเข้าถึงจิตใจ สองนักล่าสมบัติเปิดฉากโจมตี แต่มันไม่ระคายผิวแม้แต่น้อย กอริลลายักษ์ไม่รอช้า ไล่ล่าเขาทั้งสอง บดขยี้กินเป็นอาหารในบัดดล วายุถูกสะบัดกระเด็น ยันต์โบราณก็ไม่อาจช่วยได้ กอริลลายักษ์จับทั้งสองไว้ในมืออันมหึมา พวกเขาพยายามดิ้นรน แต่ไร้ผล สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาเห็น คือดวงตาสีทองส่องแสงก่อนสติจะดับวูบ ไม่มีใครรู้ว่าสมบัตินั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองหายไปที่ใด แต่ตำนานแห่งป่าแปซิฟิกยังคงอยู่ พร้อมเงาของกอริลลายักษ์ ผู้พิทักษ์สมบัติต้องห้าม